สวัสดีเกมเมอร์ชาวท้องทะเลทุกคนด้วยนะคะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง iammaii Channel ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะใหม่จะมาพาทุกคนไปดูวิธีการดาวน์โหลดเกม Summoners War Chronicles กันนะคะสำหรับเกมนี้นะคะ ตอนนี้ที่ใหม่เล่นอยู่เนี่ยจะเป็นเซิร์ฟเวอร์ North America นั่นเองนะคะก็มันสามารถเล่นได้ทั้งมือถือแล้วก็ พี ซี นั่นเองนะคะสำหรับมือถือเนี่ยก็มี Android อ่ามี iOS เนาะแต่ว่าถ้าเป็น พี ซี เนี่ยคุณจะต้องทำการ VPN ก่อนนะคะ เพื่อที่จะดาวน์โหลดตัวเกมตัวนี้ได้นะคะ เดี๋ยวใหม่จะมาพาทุกคนไปดูวิธีการดาวน์โหลดตั้งแต่แรกเลยนะคะ ไม่ยากบอกเลยว่าไม่ยากสำหรับใครที่อยากจะมาเล่นด้วยกันเนี่ยก็มาได้นะคะใหม่อยู่เซิร์ฟเวอร์ West Anavel นะโอเคนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ตัว iOS ก่อน คุณจะต้องทำการมุด Store นะคะ ก็คือตัว Store ของ App Store นะ เราจะต้องทำการย้ายประเทศนะคะ ไป ยู เอส เอ แคนาดาแถบนู้นนะคะ แล้วก็ดาวน์โหลดได้ปกติเลยนะสำหรับ iOS นะคะ แต่ถ้าเป็น Android นะคะ แนะนำเลยว่าให้ไปที่ Cool App นะคะ แล้วก็search เข้าไปว่า Summoners War Chronicles นะอันนี้หมาย search ใน Google ให้ดูนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ Summoners War Chronicles North America ตัวนี้นะคะ ก็สามารถดาวน์โหลดได้ปกติเลยนะสำหรับ Android นะคะ แต่ว่าถ้าเป็น พี ซี นะคะ มันจะยุ่งยากนิดนึงนะคะ ถ้าเป็น พี ซี เนี่ย มันจะมี สอง เวอร์ชันคือดาวน์โหลด Client จากตัวเว็บไซต์ของ Summoners War Chronicles เอง หรือว่าจะดาวน์โหลดจากทาง Steam ก็ได้นะ แต่ว่า Steam คุณก็จะต้องเป็น ยู เอส เอ นะ Steam ยู เอส เอ นั่นเองนะ มันก็จะยุ่งยากใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าเป็นตัวของเว็บไซต์เนี่ยไม่ได้ยากขนาดนั้นนะคะ เราจะต้องทำการ VPN นะคะ คือตัวเซิร์ฟเวอร์ตัวนี้มันคือ North America เนาะ มันก็มีไว้สำหรับคนที่อาศัยอยู่ทางฝั่งอเมริกาเล่นนะคะ แต่ว่าเซิร์ฟเวอร์ global หรือเซิร์ฟเวอร์ที่ฝั่งประเทศไทยเขาเล่นกันเนี่ย มันไม่เปิดสักทีนะคะ เราก็อยากจะไปหาข้อมูลอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เลยไปเล่นของฝั่ง เอ็น เอ ก่อนนะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเราก็จะต้องทำการจำลองว่าเราเนี่ยเป็นคนอเมริกา เราเป็นคน ยู เอส เอ นะ เออ เราก็จะต้องทำการ VPN ค่ะ คือโดยปกติแล้วเนี่ย ถ้าเราไม่ VPN เนี่ย อ่ะ เราจะเข้าไปดาวน์โหลดนะ ลิงก์ดาวน์โหลดมันคือลิงก์นี้นะคะ ลิงก์นี้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไม่ได้ VPN เนี่ย เราดาวน์โหลดปุ๊บ มันจะ redirect นะคะ มันจะ redirect ไปเพจ Summoners War ปกตินะ แล้วก็จะให้เรา pre-registration นะ เพราะว่าเราเป็นคนไทยไง มันยังไม่เปิดเซิร์ฟไง อ่ะ เขาก็จะทำการ redirect ไป แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรา VPN นะคะ มันจะไม่ใช่หน้าต่างแบบนี้นะ เดี๋ยวหมายสอน VPN นะคะ VPN เนี่ยก็ทำได้หลายวิธีนะคะ ก็สามารถไปใช้ตัวของ extension ของ Chrome ได้ หรือถ้าใครมีโปรแกรม VPN นะคะ ก็สามารถใช้โปรแกรม VPN ได้เลยนะ แต่สำหรับใครที่ไม่มีเลยนะคะ แนะนำว่าทำตามใหม่ก็ได้นะคะ คือตัวของ Windows เนี่ยมันมี VPN อยู่แล้วนะคะ ให้เรา search ไปที่ Start นะคะ เขียนว่า VPN เข้าไปนะคะ แล้วกดไปที่ VPN Setting ตรงนี้นะ ทีนี้นะคะเราจะทำการ add วี พี เอ็น connection นะคะ เลือก วี พี เอ็น provider ว่า Windows Built-in นะคะ connection name เนี่ยก็ใส่ชื่ออะไรก็ได้ ชื่อประเทศก็ได้นะคะที่เราจะมุดไปนั่นเองนะคะ อย่างอันเนี้ยใหม่แนะนำว่าให้ไปแคนาดาละกันนะคะ ส่วนตัวของ server name แล้วก็ address ของ server นะคะ ให้ไปดูที่เว็บ วี พี เอ็น gate dot net ก็ได้นะคะ อันนี้เขาก็จะแจกอ่าเซิร์ฟเวอร์ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ซึ่งเข้ามาตัวเว็บไซต์เนี่ยเขาจะบอกเลยว่าตอนนี้เราอยู่ประเทศไทยนะอ่าเราอยู่ประเทศไทย ทีนี้เราก็ search ไปเราอยากไปแคนาดานะคะ เราก็เนี่ย search ไปปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นประเทศแคนาดานะคะให้เอาตัวช่องตรงนี้มา เอ็ม เอส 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 ที พี ตรงนี้นะคะ ตรง S T ตรงนี้นะ host name ตรงนี้นะคะ เอามาใส่ในช่อง server name อ่าทีนี้นะคะ วี พี เอ็น นะคะ username นะคะก็ใส่เป็น วี พี เอ็น password นะคะก็ วี พี เอ็น เหมือนกันนะคะอ่าแล้วเรากด save ปุ๊บนะทีนี้เรากด connect ตัวแคนาดาตัวนี้เลยครับ อ่าพอมันขึ้นแบบนี้แสดงว่าตัวเซิร์ฟเวอร์ตัวนี้มัน down อยู่นะคะ ให้เราเปลี่ยนตัว เอส เอส ที พี นั่นเองนะคะ อันนี้คือ connect ไม่ได้นะอ่าเราก็ปิดไปแล้วกด advanced option นะคะกด edit นะคะ เราเปลี่ยนตัว server name นะอ่ะกลับไปที่เว็บเดิม เราก็หาว่าแคนาดามีเซิร์ฟเวอร์อื่นอีกไหมนะคะอ่ะก็มีตัวนี้อีกก็ copy ตัวนี้มานะคะอ่ะใส่เข้าไป password วี พี เอ็น username วี พี เอ็น เหมือนเดิมนะคะกด save ไปอ่าแล้วก็ไปลอง connect กันใหม่ คือด้วยความที่เซิร์ฟเวอร์ตัวนี้มันเป็นของฟรีไงเขาแจกฟรีไง มันก็เลยอาจจะมีบางเซิร์ฟเวอร์ที่มัน down บ้างสลับไปนะ บางวันเซิร์ฟเวอร์ตัวเมื่อกี้อาจจะใช้ได้ก็ได้อะโอเคพอ connect ได้แล้วนะคะ เราลองกลับมารีตัวเว็บไซต์ตัวนี้ดูอีกทีหนึ่งนะอ่าโอเค มันก็จะขึ้นว่าตอนนี้เนี่ยเราอยู่ประเทศแคนาดาแล้วนะ เราไปนั่งอยู่ในแคนาดาแล้ว เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเราควรจะดาวน์โหลดเกม Summoners War Chronicles Serve North America ได้แล้วอ่ะก็เปิดเข้าไปตัวเว็บไซต์ตัวนี้เลยพรึบ อาได้แล้วนะคะ มันก็จะขึ้นเป็นเว็บที่สามารถดาวน์โหลดเกมได้แบบนี้เลยนะ เราก็สามารถดาวน์โหลด installation file ได้นะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยพอเราดาวน์โหลดเนี่ยมันจะเป็นตัวของ Hive ซึ่งมันจะเป็น client นี่ตัวนี้นะคะ มันจะเป็น client ของ Hive อีกทีหนึ่งนะคะ Hive ก็คือเหมือนกับเป็น client ของตัวตัวเกมนะคะ เพื่อที่จะดาวน์โหลดเกมออกมาอีกทีหนึ่งนะคะอ่ะเราก็ทำการดาวน์โหลดตัว Hive ก่อนนะคะ เราก็ทำการติดตั้ง Hive ลงบน พี ซี ของเราอ่ะพอเราทำการติดตั้งตัว Hive Player เสร็จแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นว่าอ่ะเสร็จแล้วเนาะ เราก็กลับมาที่เว็บไซต์ของ Summoners War Chronicles เหมือนเดิมนะคะ แล้วกด Game Start ขวาบนสุดไปเลย อ่ะมันก็จะขึ้นตัว Hive กลับมานะคะ นี่มันก็จะขึ้น Hive Game Player แบบนี้นะคะ แล้วมันจะขึ้นหน้าต่างให้คุณ install ตัวเกม Summoners War Chronicles นะคะ ว่าคุณจะ install ตัวเกมตัวนี้เนี่ยที่ drive ไหนนะ drive C drive D นะ คุณก็เลือก drive ได้เลยนะคะ มันจะประมาณ เจ็ดแปด กิกนะคะ พอดีอันนี้ใหม่มีตัวเกมอยู่แล้วนะคะ มันก็เลยไม่ได้ install เนาะ มันก็จะขึ้นมาว่าอ่ะกำลังดาวน์โหลดอยู่นะคะ พอมันขึ้นว่าศู นย์เปอร์เซ็นต์ ดาวน์โหลดนะ ให้คุณปิด วี พี เอ็น ได้เลย นี่คุณมาที่ตัว connection ตรงนี้นะคะ ตรงเนี้ยนะแล้วคุณก็ปิดได้เลย พอขึ้น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ปิดได้เลยนะคะ ขึ้นหน้าต่างดาวน์โหลดปุ๊บปิดนะคะ มันก็จะวิ่งเลยใช้เน็ตไทยในการดาวน์โหลดเกมนั่นเองนะคะ มันก็จะวิ่งเลย ไม่อย่างนั้นถ้าใช้แบบ วี พี เอ็น ดาวน์โหลดนะ โอ้โห ทั้งอาทิตย์ก็ไม่เสร็จนะคะ หรือว่าใครจะไปตรง start วี พี เอ็น ตรงนี้ก็ได้นะคะ กดปิดตรงนี้ได้เหมือนกันนะ โอเคนะคะสำหรับวิธีการ วี พี เอ็น นะ แล้วก็ตอนเล่นเกมนะคะ คุณไม่ต้องใช้ วี พี เอ็น ใดๆเลย คุณเล่นได้ปกติเลย ตัว วี พี เอ็น นี่ก็คือ delete ทิ้งไปจากสมองได้เลยนะคะ ไม่ใช้อีกแล้วนะ ใช้แค่ตอนเข้าเว็บไซต์ตัวของ Summoners War Chronicles เฉยๆนะคะ เพราะไม่งั้นมันจะ redirect ไปเว็บไซต์ Summoner War ของประเทศไทยนั่นเองนะคะ โอเคเนาะสำหรับวิธีการดาวน์โหลด Summoners War Chronicles ไม่ยากเลยนะคะก็สามารถไปดาวน์โหลดมาเล่นกันได้นะคะ หาข้อมูลกันก่อนได้เลย แล้วก็ใครที่อยากมาเล่นกันใหม่นะคะ ก็เซิร์ฟเวอร์ West นะคะ แล้วก็ Channel Anavel นะคะ แล้วเจอกันในไลฟ์นะคะ เดี๋ยวขอตัวไปเล่นเกมต่อแล้วนะ เพราะว่าบอกเลยว่าติดสุดๆนะคะ เล่นทั้งวันทั้งคืนจริงๆนะ อันนี้ใหม่ก็เพิ่งเล่นได้หนึ่งวันนะคะ ตอนนี้ก็เลเวล สี่สิบแปด แล้วนะคะ เดี๋ยวขอไปลุยกันต่อ สามารถเจอกันในไลฟ์ได้ทุกวันนะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบอย่าลืมกด subscribe นะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์คลิปนี้ให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวทำไกด์ Summoners War Chronicles มาฝากกันค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ บ๊ายบาย